คุณผู้ชมครับเฮาปิกมาอู้มาจากกันในรายการของเฮาเจ้าวันนี้นะครับกับการจัดงานประเวณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะมาแผ่วนี้เฮาว่าเริ่มต้นก็ว่าได้แล้วครับเพราะว่ามีบางกิจกรรมที่ตั้งเก๊าเริ่มต้นกันมาแล้วนะครับส่วนรายละเอียดปีนี้การจัดงานปีใหม่เมืองเชียงใหม่บ้านเฮาจะเป็นอย่างไรพ้องรายละเอียดของการจัดงานแต่ละวันจะมีอะไรอย่าง กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้จะได้ติดตามกันในเรื่องนี้นะครับสามท่านที่จะได้อู้ได้จากกับเฮาท่านแรกนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองรัฐพลนาราดิศรท่านที่สองนะครับคุณวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ท่านที่สามนะครับท่านปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีในเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับท่านปลัดนุสรายันตระโกวิทนะครับสวัสดีถึงสามท่านครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เฮามากับบรรยากาศปีใหม่เมืองหันครัวตกแต่งฉากหูเลยว่าเนี่ยคือปีใหม่บ้านเฮานะครับทุกท่านเริ่มจากท่านรองผู้ว่าก่อนเลยครับอยากให้ท่านได้อู้ถึงน้อยว่าความสำคัญของการจัดงานท่ามกลางโควิดเนี่ยเป็นอย่างไรปีนี้ครับท่าน
ครับ ครับ เอ่อ กราบเรียนพี่น้องนะครับที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับฟังรับชมรายการนี้อยู่นะครับ สำหรับจังหวัดเชียงใหม่เฮาเนี่ย ในห่วงปีที่แล้วเนี่ยเฮาก็ไม่ได้จัดเนาะฮะปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่ามีสถานการณ์โควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า ขึ้นมาแต่ปีที่แล้วเนี่ยเฮามีการแพร่ ระบาดอยู่สักสาม สาม สามครั้งนะฮะครั้งแรกก็ประมาณเดือนมีนาครั้งที่สองก็ประมาณเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยในปีที่แล้วนะครับก็ประมาณปลายปีนะฮะก็คือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาขึ้นวันที่หนึ่ง
ครับ
จะสังเกตได้ว่าคณะกรรมการโรคติดต่อเฮาเนี่ย ในสามครั้งเนี่ยเฮาพยายามควบคุมโรคเนี่ยนะ ไปหากลุ่มเสี่ยงไปตัวหาผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยเฮาทำได้ประมาณ บ่เกินสิบห้าวันในแต่ละครั้งในแต่ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็เริ่มมาแหมละนะฮะก่อนที่จะมีการจัดงานอย่างเนี้ยตะวาวันซืนนี่เฮาข่าวเฮาก็หันแล้วนะครับว่าตะวาเฮาก็มีอยู่ตะวาวันซืนมีสี่ตะวามีแหมสองนะครับก็
ครับ ครับ
ขอให้พี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่เฮาเนี่ย ต้องมีมาตรการสำคัญที่สุดก็คือว่าจะเฮาเฮาจะต้องช่วยกันนะครับในเรื่องของการที่จะ ตรวจวัดคัดกรองตัวเก่านะครับแล้วก็การปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดคณะกรรมการโรคติดต่อที่เพิ่นฮื้อมาเนี่ยว่าเฮาจะเนี่ยจะใดที่จะให้หมู่เฮาปลอดภัยในแต่ละคนแต่ละคนนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ผมยังมั่นใจคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วก็คณะกรรมการที่เจ้าที่ของสาธารณสุขทั้งหลายนะครับว่าวันนี้เราก็เริ่มทำงานแล้วตั้งแต่ตะวาแล้วพอมีพอมี มี การประกาศว่าติดเชื้อเนี่ยเราก็ไปเสาะหาและไปหาต้นตอไปหาอย่างเนี่ยเริ่มทำงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราทำงานตั้งแต่ตะวาเป็นต้นมาผมก็เข้าใจว่า เชื่อไว้เชื่อได้ว่านะฮะประมาณเนี่ยบ่เกินสิบห้าวันเราก็คงจะต้องควบคุมโรคให้ได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลย การทำให้สุขภาพเป็น สุขภาพที่ของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจเราก็เหมือนกันในเรื่องของงานประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเราก็ต้องทำควบคู่กันไปดังนั้นปีนี้เราก็เลยต้องมี
ครับ
การจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยจัดกันทั้งหมดเนี่ยเป็นยอมเป็นยอมไปนะท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยจัดหมดแต่วันนี้เนี่ยเราที่มาอู้กันเนี่ยก็จะเป็นท้องถิ่นใหญ่ๆบ่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดบ่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเชียงใหม่ที่จะ
ครับ
มาเล่าให้เราฟังว่าวันนี้เราจะมีกิจกรรมอย่างพ่องนะครับว่าที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ มาตรการสำคัญของจังหวัดคณะกรรมการโรคติดต่อหลังจากที่มีการแพร่การติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือตั้งแต่แรกแล้วนะครับในเรื่องของการหดหดน้ำนะครับ ปะแป้งเนี่ยแล้วก็หรือการมีการเดินขบวนเป็นจำนวนคนที่ใช้คนเป็นจำนวนนักเนี่ยเราก็ขอความร่วมมือให้งดนะฮะก็จะเป็นการกิจกรรมจัดกิจกรรมใน ครอบครัวในวัดนะครับเป็นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาจะเป็นหลักนะฮะในเรื่องของการสาดน้ำการปะแป้งเราขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคือของดไปก่อนนะครับในเรื่องของการจัดงานประเพณีของเราเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ การดำหัวนะฮะการดำหัว ผู้สูงอายุการปิกมาบ้านมาเจอพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องเนี่ยโอเคอันนี้เขาก็จัดไปแล้วก็แหมอันนึงก็คือในเรื่องของวัดนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขามีการแห่น้ำ แห่แห่พระนะปีนี้เขาก็งดการแห่ แห่พระแต่เอาพระออกมาแล้วเขามีส่งน้ำพระนะครับในแต่ละแต่ในแต่ละวัดแต่ละวัดไปอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักๆนะครับในส่วนของกิจกรรม ของเทศบาลหรือของอบจเนี่ยเดี๋ยวทางทางท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกกับท่านปลัดเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นก็จะเล่าให้เราฟังว่า มีกิจกรรมอย่างพ้องแต่หลักๆเนี่ยก็คือเราเน้นเรื่องของปีนี้เนี่ยเชียงใหม่เราเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีนะครับดังนั้นเราก็มีการ เฉลิมฉลองนะครับในเรื่องของการครบรอบเชียงใหม่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีก็งานหลักๆของเราก็จะมีที่ควงประตูต้าแป ก็จะมีที่ ควงสามกษัตริย์นะครับแล้วก็ตามวัดต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง
ครับอันนี้แนวคิดการจัดงานของปีนี้เจ็ดร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ปีนะครับ
ครับ
ก็คือกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมประเพณีแบบเบ้าบักเกาเนี่ยเราก็ยังดำเนินการอยู่นะครับสำหรับแนวคิดการจัดงานปีนี้
ครับ
แต่ว่ากิจกรรมอย่างที่คนมาเปาะมาหอมกันนักๆเกาะเว้นไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าปีใหม่เมืองบ้านเฮานี่จะบ่เหมือนจังหวัดอื่นๆนะครับเราจะมี สาม วัน มีวันพญาวันวันเน่าวันสังขารล่องอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ตะกี้ท่านรองบอกว่าหน่วยงานหลักๆที่ร่วมจัดก็จะมีตึงอบจตัวเทศบาลตัวนะครับท่านรองนายกทางอบจเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนการจัดงานอย่างไรพ้องครับ
เจ้าครับปีนี้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยท่าน
ครับ
พิชัยเลิศพงศ์อดิศร
ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ท่านมีความตั้งใจ
ครับ
เป็นอย่างยิ่งนะเจ้าที่จะ จัดงานประเพณีปีใหม่เมืองของเฮานะ
ครับ
ท่านท่านที่แนวคิดว่าสืบฮีตตุยฮอยเมืองเจียงใหม่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีเนี่ยนะเจ้า
อื ม
เนื่องจากว่าเจียงใหม่เฮาครบรอบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีตุย
ครับ
นั้นในส่วนของอบจเองเนี่ยก็จะได้จัด กิจกรรมนี้ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะเจ้าเช่นเทศบาลและก็ภาคีเครือข่ายอื่นๆเนี่ยเจ้า
ครับ อืม
เป็นการอนุรักษ์ในส่วนของวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของของงานเจียงใหม่ของเฮาเนี่ยนะเจ้าแล้วก็แหมอย่างนึงก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะให้กับจังหวัดเชียงใหม่ถึงแม้ว่าเราจะบ่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานักเหมือนสมัยแต่ก่อน
ครับ ครับ
แต่ก็อยากจะฟื้นฟูในส่วนของที่เป็นประเพณี วัฒนธรรมที่ดีงามไว้ให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสได้มาชมมากอยกันและที่สำคัญก็คือความคาดหวังของเราก็คือจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยเนี่ยแหละเจ้า
ครับ
นะจะขึ้นมาแอวในจังหวัดเชียงใหม่ของเราเพื่อที่จะอันเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการของเราในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะเจ้าซึ่งกิจกรรม ของอบจที่รับผิดชอบก็คือบริเวณข่วงข่วง
ครับ
ประตูท่าแพทั้งหมดเลยนะเจ้า
ครับ
ซึ่งในบริเวณข่วงประตูท่าแพก็จะมีการตกแต่งธีมจะเป็นธีมอัตลักษณ์ล้านนาทั้งหมด
อืม
ซึ่งเป็นดำริของท่านผู้ว่าราชการ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าท่านอยากจะให้อัน ทาง คนที่มาแอวนะได้เห็นว่าความเป็นล้านนาของเรานะมีเสน่ห์อย่างพ้องนะเจ้าแล้วกิจกรรมในในส่วนที่อบจเองนะเจ้าซึ่งได้เราได้รับผิดชอบเนี่ยนะก็จะมีในส่วนของงานประชาสัมพันธ์เช่นงานแถลงข่าวซึ่งได้แถลงผ่านไปเรียบร้อยแล้วในวันที่สี่
ครับ
เมษายนนะเจ้าตะกี้ก็มีภาพที่อินเสิร์ตออกมาเนี่ยนะเจ้านั่นก็เป็นการแถลงข่าวที่จัด จัดระเบียบตามมาตรการทางสังคมนะเจ้าซึ่ง ผ่านผ่านพ้นไปด้วยดีนะเจ้ามีผู้ที่เข้ามาร่วมในงานแถลงข่าวประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนเลยนะเจ้านอกเหนือจากนี้ก็จะมีในพิธีเปิดที่พิธีเปิดงานประเวณีปีใหม่เมืองของเรานี่นะเจ้าในวันที่สิบสาม
ครับ
สิบสาม เดือนเมษายนนี้ช่วงเมื่อเช้าเนี่ยนะเจ้าก็หลังจากที่มีพิธีก่อนก่อนที่จะมีพิธีเปิดนะเจ้าก็จะมี
ครับ ครับ
การฟ้อนเล็บเจ็ดร้อยยี่สิบห้าคนเนี่ยนะเจ้านะเจ้าจะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นการที่จะอันนี้ก็เป็นการอนุรักษ์ในส่วนของวัฒนธรรมการการฟ้อนเล็บของเราไว้เนี่ยนะเจ้า
ครับ
ก่อนก่อนที่จะมีพิธีเปิดทำมีฟ้อนเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีกาดกาดมั่วครูแรงไว้
ครับ
รับรองแขกที่มาในพิธีเปิดนี่นะเจ้า แล้วก็ยังมีในส่วนของการประกวดเทพี สงกรานต์นี่นะเจ้าก็จะมีวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ ตอนมะแรงที่เวทีของควงประตูท่าแพเหมือนกันนะเจ้า และมีกิจกรรมสืบฮีตตยหอย วิถีแห่งภูมิปัญญาล้านนาเชียงใหม่ ยกตัวอย่างเช่นนะเจ้าก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาของเราการประกวดศิลปะนาฏยมวยไทยล้านนา
อืม
ซึ่งหาดูได้ยากนะเจ้า
อืม
และก็มีการประกวดตีกลองพื้นบ้านต่างๆ
อืม
กลอง มองเซิงกองปูเจกองตึงเนิงกองปูจาเป็นนะเจ้ากับลี้ลาจะบ่เหมือนกันนะนี่ยกตัวอย่างนะเจ้า
ครับโอ ครับ
ซึ่งมีมากมายมากนะเจ้านอกเหนือจากนี้ก็จะมีซุ้มนิทรรศการนะเจ้า
อ๋อ
ซุ้มนิทรรศการที่จะมีการสาธิตและก็จำลองวิถีชีวิตของคนล้านนาของเรานี่นะเจ้าแม้กระทั่งในเรื่องของภูมิปัญญาในอดีตต่างๆก็จะมีการนำเสนอในภาพลักษณ์ของอาหารพื้นเมืองของเราในเรื่องของหัตถกรรมศิลปะพื้นบ้านของเรานะเจ้าซึ่ง ตรงนี้เนี่ยบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ได้ถ่ายทอดมาไว้ซึ่งมันเหลือน้อยละ
ครับ
เราก็จะต้องมาฟื้นฟูกันเนี่ยนะเจ้าแล้วก็มา มาแสดงให้กับอันคนรุ่นหลังได้เห็นกันนะเจ้ายกตัวอย่างมีมีทั้งหมดสาวซุ้มนะเจ้าซุ้มนิทรรศการ
โอ้
จะมียกตัวอย่างเช่นการสาธิตตุงล้านนาการทำเครื่องสักการะนะเจ้าแล้วก็การทำทำขนมพื้นเมืองต่างๆซึ่งหากินได้ยากแล้วเนี่ยนะเจ้าสาธิตการทำอาหารต่างๆนะเจ้าซึ่งเป็นอาหารที่แบบกินกินไม่ได้ก็ลำเช่นลาบหรือว่าไส้อั่ว
อืม อ่า ครับ
นะคนทั้งประเทศชอบกินนะเจ้าแล้วก็จะมีเครื่อง เครื่องดำหัวเด่นในเครื่องดำหัวนะเจ้าคนคนทำ เดี๋ยวนี้ หมู่สลาทั้งหลายนี้ก็เรือน้อยเต็มทีนะเจ้าแล้วก็เครื่องการทำเครื่องหอมล้านนายกตัวอย่างอย่างนี้นะเจ้าและการละเล่นในของปีใหม่เมืองแบบแบบล้านนาของเรานะเจ้า
อืม
มากมายที่ จะเราจะได้ทำ จัดจัดอบจจัดตั้งแต่วันที่สิบสามถึงที่สิบแปด
ครับ
เดือนเดือนเมษายนนี้นะเจ้า
ครับ ครับ
ทั้งนี้ก็ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของอบจเองเราก็มีจุดคัดกรองเหมือนกันนะเจ้าจุดคัดกรองโดยอสมเนี่ยนะเราจะเราจะจัดมาคัดกรองทุกวันแล้วก็เราก็จะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกทุกครั้งที่เสร็จกิจกรรมนะเจ้าเพื่อเป็นการที่จะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
ช่วยกันนะเจ้าช่วยช่วยช่วยกันในการที่จะป้องกันในการแพร่ระบาดในเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยนะเจ้า
โอ้แสดงแล้วฟังฟังแล้วกิจกรรมนักขนาดเลยนะครับเราก็ถือโอกาสว่ากับสถานการณ์โควิด
เจ้า
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมแล้วก็ถือโอกาสเพื่อเราอ่อนรุ่นหลังๆได้เรียนรู้กิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีนะครับว่าแต่แต่ปีใหม่บ้านเฮาบ่ได้ม่วนเรื่องการหดน้ำปาร์ตี้อย่างต่างๆอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครับที่เป็นภูมิปัญญาเป็นของบะเกาบ้านเฮาที่ละอ่อนจะมีโอกาสได้เรียนรู้อย่างเครื่องสักการะตังเหนือครัวดำหัวมีอะหยังพ่องเป็นจ้อเป็นตุงเป็น
เจ้า อืมเจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
ครัวต่างๆ ก็จะถือโอกาสได้เห็นหูกับงานนี้โตยนะครับทางเทศบาลนครเชียงใหม่ท่านปลัดครับ
เจ้า
ในการจัดงานเตื้อนี้ทางเทศบาลได้มีแนวคิดร่วมการจัดงานกับทางอบจจังหวัดอย่างใดพ้องครับท่าน
ค่ะก็อย่างที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองนายกอบจกล่าวเนี่ยทั้งหมด
ครับ
ก็เรียกว่าเกือบครบแล้วนะคะ
ครับ
ในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะเรายังจัด งานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่เมืองเนี่ยค่ะ คือยังคงวัฒนธรรมเดิมทั้งหมดแต่ภายใต้สถานการณ์โควิดนะคะรูปแบบการจัดงานเนี่ยก็คงต้องปรับเปลี่ยนไปก็คือเราจะมีเราจะงดขบวนแห่
อืม ครับ
แล้วก็การสาดน้ำเล่นน้ำบริเวณคูเมืองทั้งหมด
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็ส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยเรา เรื่องเรื่องวัฒนธรรมแล้วเนี่ยเราเนื่องจากเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีนะคะเมืองเชียงใหม่เนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการประดับเมืองนะคะ
ครับ อืม
ด้วยตุงตุงชัย
ครับ
นะคะ จำนวนทั้งหมดเนี่ยหลายพันผืนในบริเวณที่ สี่แจ่งเมืองแล้วก็ห้าประตูเมืองนะคะเราได้รับความร่วมมือจากภาคีตาลตุงชัยฟื้นใจเมืองค่ะ
อืม
ก็เทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยนะคะได้รับความร่วมมือนะคะและก็การสนับสนุนเนี่ยค่ะจากทางจังหวัดเชียงใหม่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ทางการท่องการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนค่ะ
ครับ
รูปแบบก็ อย่างที่เรียนไปนะคะก็คือต้องปรับตามสถานการณ์แต่วัฒนธรรมประเพณีเนี่ยเราคงเดิมทั้งหมดนะคะ ค่ะ
ครับ อย่างการจัดประเพณีเอ่อการตัดตุงใจฟื้นใจเมือง เห็นตอนนี้บริเวณโดยรอบน้ำคือหรือว่าตามจุดต่างๆเริ่มมีแล้วมันก็ครับ
ค่ะโดยเฉพาะบริเวณ
ครับ
ข่วง
ครับ
อนุสาวรีย์ครับ
อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะคือเริ่มเริ่มมีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนแล้วค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
กิจกรรมทั้งหมดนี้อย่างที่ท่านรองได้อู้ตวยนะครับว่าเป็นกิจกรรมครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีเมืองเชียงใหม่ และจะถือโอกาสได้ฟื้นฟูประเพณีต่างๆออกมานะครับ ทางเทศบาลวางมาตรการเพิ่มเติมกับทางอบจเรื่องของป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างใดพ้องครับ อย่างเช่นการจัดกิจกรรมตะกี้ท่านรองบอกว่าจะมีฟ้อนเล็บถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ แล้วก็กิจกรรมแต่ละวันที่จะมีการสาธิตต่างๆเรามีการวางมาตรการเพิ่มเติมเช่นผู้มาร่วมงานต้องลงทะเบียนกอกว่าใส่แมสการล้างมืออย่างใดพ้องแอครับ
เจ้า
ครับ ถ้าลองต่างจังหวัดควบคุมอย่างไรพ้องครับตอนนี้
อ๋อ แน่นอนครับในเรื่องของการ จัดงานเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องมีการควบคุมแบบว่าเป็นจำนวนคนหรือการเว้นระยะห่างที่สำคัญที่สุดคือการเว้นระยะห่างการ ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามมาตรการนะครับถ้าสมมติว่าบ่ได้มีเหตุผลจำเป็นแต่แต่เราก็ใส่หน้ากากล้างมือนะฮะเว้นระยะห่างแล้วก็ไปรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนนักนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ในแต่ละมาตรการในแต่ละกิจกรรมของเราเนี่ยเราก็จะมีการ จำกัดนะในเรื่องของคนแล้วก็เว้นระยะห่างเช่นในวัดต่างๆเนี่ย แต่จะต้องมีนะครับว่าจะต้องเข้าไปได้เท่าใดนะครับว่าวัดเรามีหลายวัดเนาะเราพี่น้อง เจ้าบ้านที่เราจะเข้าไปส่งน้ำพระอย่างเนี้ยก็จะต้องมี การเข้าไปในการจำกัดจำนวนคนว่าเข้าไปเนี่ยวัดเนี้ยมีพื้นที่เท่านี้เพราะนั้นเราจะได้เข้าไปขนาดนี้มีการเว้นระยะห่างส่งน้ำเสร็จแล้วก็ออกมานะครับมาไหว้พระไหว้อย่างแล้วก็ออกไปไปที่อื่นต่อนะครับแล้วก็การจัดกิจกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้นะครับบอกว่าจะเป็นเทศบาลต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเทศบาลนครเชียงใหม่อย่างเดียวเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลในแต่ละอำเภอสิบห้าอำเภอเนี่ยเขามีหมดเพราะนั้นเขาก็จะจัดเป็นย่อมๆย่อมๆไปเพื่อที่จะกระจายคนออกไปดังนั้นในส่วนที่ใครที่บ้านอยู่ที่ไหนก็คือไปแอลที่หั่น
อื
นะฮะคือไปไม่ใช่ไปแอลไปไหว้พระนะครับไป
ม ครับ
มีงานกิจกรรมในเรื่องของการสืบสืบฮีตตามฮอยของ แต่ละพื้นที่เขาก็คือไปจัดการไปไปแอลที่หั่น สำคัญแห่งอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีเนี่ยเรามีกิจกรรมตั้งแต่อย่างที่ท่านปลัดเทศบาลบอกนะครับว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ย การทำตุงเนี่ยผม ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับปีนี้เรามีอุโมงค์ตุงนะฮะอุโมงค์ตุงเนี่ยจะจะเป็นที่
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นที่แรกนะแห่งเดียวในในจังหวัดเชียงใหม่ที่ทำก็ขอให้ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปไปไปร่วมได้นะครับ
ครับ
วันที่สิบสองเนี่ยเรามี เป็นซึ่งเป็นถ้าพูดถึงตามตามฮีตตามฮอยเฮาแท้ๆเนี่ยวันที่สิบสองก็จะเป็นวัน วันเกิดของจังหวัดเนี่ยเนาะเมืองวันวันเกิดของเมืองเชียงใหม่
เมืองเชียงใหม่
วันนั้นเราก็จะมีงานไหว้สาพญามังรายนะครับที่ ที่อนุสาวรีย์เปิ้ลนะครับที่ที่ศาลเปิ้ลนะฮะแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรนะฮะวันที่สิบสามเขาก็มีทำบุญตักบาตรแห่งนะครับในเรื่องของเป็นการงานประเพณีของเรานะครับแล้วก็
ครับ
งานแห่งอันหนึ่งที่ทททเปิ้ลสร้างมาเนี่ยเปิ้ลเปิ้ลเริ่มมาวันนี้ตะวาเนี่ยผมไปดอยอินทนนท์มา
ครับ
ซึ่งเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของแหล่งน้ำเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เขามีอยู่สามบ่อ มีเจียง มีอยู่บนดอยอินทนนท์สูงสุดนะครับแล้วก็มีต้นแม่น้ำปิงก็คือเจียงดาวเจียงดาวนี่ก็คือต้นแม่น้ำปิงแล้วก็มีในวัดบุพารามเพิ่นจะเอาสามอันมาเนี่ยมาตั้งแต่วันที่ห้า หก เจ็ดเนี่ย
อืม
เอาก็ไปแต่ละคนก็ไปเอาน้ำมาแล้วก็มาทำพิธีหุงเพิ่นเพราะว่าหุงน้ำทิพย์นะเพื่อที่จะเอาไปแจกจ่ายให้กับ
ครับ ครับ
พี่น้องชาวบ้านพี่น้องประชาชนที่คนที่มาแอวเชียงใหม่ ในวันที่เก้านะวันที่เก้าเมษายนเนี่ยจะไปทำพิธีหุงกันที่บนวัดพระธาตุดอยสุเทพ
อืม
เสร็จแล้วก็ทำพิธีสวดน้ำอย่างเสร็จเรียบร้อยก็จะใส่ขวด เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ขวดนะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องอันนี้ก็เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งที่เป็นมาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาทำพิธี
อืม
หุงน้ำทิพย์นะครับแล้วก็มาแจกให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายที่ได้เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ แถมอย่างหนึ่งนะครับผมขอ เรียนย้ำว่า เราต้องห่วงเรื่องสุขภาพนะฮะสุขภาพของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องโควิดอย่างเดียวนะครับแน่นอนว่าปีใหม่เนี่ย คนที่มานักเนาะปิกบ้านมาเนี่ยเราเรา ห่วงเรื่องการเดินทางนะครับว่าถ้าในห้วงเทศกาลแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละเทศกาลเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เราก็ประสบปัญหาเรื่อง ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเดินทางนะไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตหรือ ผู้ ได้รับบาดเจ็บถึงบาดเจ็บสาหัสดังนั้นปีนี้เนี่ยเราก็ขอรณรงค์นะครับว่าว่าการที่จะ พี่น้อง ที่จะเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าเป็นคนเชียงใหม่เองเนี่ยอุบัติเหตุที่เราผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากถนนสายรองสายรองก็คือสายในหมู่บ้านเรานั่นเองนะครับเพราะขาดในเรื่องของการบสวม บสวมแมสถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นโควิดบสวมแมสถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยบสวมหน้ากากนะเอ้ยบสวมหมวกกันน็อก
ครับ
บสวมหมวกกันน็อกดังนั้นเนี่ยที่เกิดนักๆเนี่ยคือบใส่หมวกกันน็อกดังนั้นเนี่ยเราผมคงบ่สามารถที่จะจังหวัดบ่สามารถที่จะไปห้ามได้หรอกพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เมาสุราเราก็บ่สามารถที่จะไปห้ามใครกันแล้วแต่ว่าเฮ้ยบ่เฮ้ยกินเหล้าเนอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะรณรงค์นะครับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเจ้าเชียงใหม่ที่ปิ๊กเข้ามานะมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ปู่ย่าตายายเนี่ย มากินเหล้าก็ขอให้เฝ้าบ้านนะครับบ่ต้องไปไหนนะก็กินอยู่ในบ้านในครอบครัวนะกินเมาเสร็จหรือว่าอย่างไรบ่ต้องขับรถออกมาทางนอกนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ กินเหล้าเข้าบ้านนะครับ
กินเหล้าเฝ้าบ้าน
ครับเพราะฉะนั้น
กินเหล้าเฝ้าบ้านนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลักๆนะครับของปีใหม่เมืองปีนี้ประเพณีการตั้งตุงเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมหลังจากนี้ไปท่านผู้ชมครับวันที่สิบสองเมษายนจะมีกิจกรรมยอโสไหว้สาพญามังรายนะครับแล้ววันที่สิบสามก็จะตั้งเก๊าประเพณีปีใหม่เมือง
ครับ ปีใหม่เมือง
หลักๆจาก
สิบสามนี่ส่งน้ำผ้าตัวนะ
ครับหลัก
ส่งน้ำพระสิพระพุทธสีหิง
พระพุทธสิหิงค์นะครับ
แล้วก็พระ
ที่วัด
สำคัญสำคัญวัดพระสิงห์ครับ
ที่วัด พระสิงห์นะครับหลักๆแล้วกิจกรรมก็จะมีที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วก็มีที่ประตูต้าแปแล้วก็วัดสำคัญต่างๆอันนี้กิจกรรมโดยรวมถึงหมดนะครับท้ายสุดครับเดี๋ยวให้ท่านปลัดก่อนนะครับก่อนที่จะได้ให้ท่านรองทั้งสองท่านฝากเชิญชวนท่านผู้ชมแล้วก็กิจกรรม
เจ้า
ค่ะ
ปีนี้ตัวครับ
คือปลัดขอฝากนะคะว่าในวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของล้านนาเนี่ยอยากให้นอกจากชาวเชียงใหม่มาเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยยังอยากให้ ประชาชนพี่น้องชาวไทยเนี่ยได้มาเชียงใหม่นะคะแล้วก็ยังคงมาตรการความเข้มข้นของที่เราจะต้องป้องกันโรคโควิดนะคะด้วยการสวมหน้ากากอนามัยนะคะการลงทะเบียนในระบบไทยชนะและการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เว้นระยะห่างแล้วอย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้กล่าวไปนะคะก็ขอย้ำว่าของดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือปลอดแอลกอฮอล์เลยนะคะเพราะจะเป็นต้นเหตุของการทะเลาะวิวาทนะคะแล้วก็จะเชิญชวนมาทำบุญตักบาตร
ครับ ครับ
นะคะในเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปีในวันที่สิบสองเมษายนแล้วก็ทำบุญขึ้นปีใหม่นะคะในวันที่สิบสามเมษายนเนี่ยสำหรับกำหนดการเนี่ยอาจจะเยอะมากนะคะเราก็ได้ประชาสัมพันธ์เนี่ยทาง เฟซบุ๊ก ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือในการงดเล่นน้ำสาดน้ำบริเวณรอบคูเมืองทั้งหมดค่ะโดยเด็ดขาดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับท่านรองประจำห้องครับ
ค่ะ ค่ะในในในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ ตามที่กล่าวมาแล้วเรารับผิดชอบในบริเวณข่วงประตูท่าแพทั้งหมดดังนั้นในส่วนของมาตรการทางสังคมนะคะ ในเรื่องของ social distancing เนี่ยเรา
ครับ
ได้ทำอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนผู้ที่เข้ามาเที่ยวบริเวณงานเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียนลงทะเบียนอย่างเมื่อกี้ที่คุณคุณอาร์ตพูดเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องสวมหน้ากากค่ะที่สำคัญก็คือต้องมีจุดที่คัดกรองโดยการวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างล้างมือด้วยนะคะและในส่วนของอบจเองเราก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนภาคีเครือข่ายต่างๆที่ร่วมกันจัดงานในการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีนะคะซึ่งเทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณีที่ที่สำคัญประเพณีหนึ่งของจังหวัดเรานะคะแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นการถ่ายทอดสู่สู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราในการที่จะนำภูมิปัญญา สู่สู่ลูกสู่หลานนะคะก็คงต้องขอฝากสื่อมวลชนนะคะทุกแขนงช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดงานซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราร่วมกันจัดด้วยความความทุ่มเทและก็ยิ่งใหญ่มากนะนะคะนั่นก็อยากจะให้มีมีนักเที่ยวมามามาเที่ยวกันเยอะๆนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ครับกิจกรรมนักขนาดเลยนะครับท่านรองผู้ว่าครับนี่จะฝากถึงพี่น้องบ้านเฮาแล้วเชิญชวนคนไทยมีโอกาสมาแอลปีใหม่เมืองเชียงใหม่บ้านเฮาตัวครับ
ค่ะ
ครับผมผมก็อยากจะ ให้หมู่เฮานะครับว่าในเรื่องของการจัดกิจกรรมมาอย่างต่างๆเนี่ย
พอท่านปลัด พูดไทยพี่เลยไทยตามเลย
เราอยากจะให้เราเห็นว่า
ไม่ไม่เขาไม่ได้โค้ดเรา
เราจัดแล้วเขาปลอดภัยนะครับปลอดภัยจากโควิดใหญ่ใดอยู่ที่ คนมาแอวอยู่ที่ตัวพี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปแอวว่าจะมีการปฏิบัติตามมาตรการว่าเป็นไข้บ่ต้องออกไปบ้านบ่ต้องออกไปไหนเฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเก่านะครับออกไปกับใส่หน้ากากนะครับเจ้าไปงานบุญงานวัดงานอะไรอย่างไปดูกิจกรรมอย่างก็บ่ต้องไปกินเหล้าปิ๊กมาบ้านก็ไปกินเหล้ากินเหล้าเราก็คือเฝ้าบ้านนะครับมันจะลดสองอย่าง
ครับ
ลดทั้งอุบัติเหตุลดทั้งโควิดนะครับดังนั้นก็ฝากนะฮะว่าปีนี้เนี่ยเรามางานบุญนะครับมาตั้งงานเป็นไหว้พระไหว้สาสืบฮีตตามฮอยของประเพณีปีใหม่ของเราดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนได้เฝ้าระวังตัวเก่านะครับบอกว่าจะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการที่ทางจังหวัดหรือว่าทางสบคที่ได้กำหนดไว้นะครับแล้วก็การที่จะต้องดูแลตัวเก่าทั้งเพื่อปลอดจากอุบัติเหตุแล้วก็โควิดนะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายละเอียดของการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ต้องยินดีถึงสามท่านที่ได้มาอุ้มมาจากกันยินดีจะนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
เจ้าสวัสดี
ครับ
และสื่อเชิญชวนนะครับปีใหม่เมืองแต่งเมืองอู้กับเมือง
เจ้า เจ้า
ครับ
นะครับ
เจ้า